ตะแดมตะแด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 ม
สุกหรือบ่สุก สุกหรือไหม้ อืม โอ้ มันสุกถึงๆเนาะ
แม่น
ใส่จักรอบเป็นใด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายที่เคารพรักครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เพื่อนวันครับผม เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังตอนนี้เฮ็ดหยัง
กำลังทมทมทมขอบขอบปิด เพื่อเฮ็ดไก่อบฟางครับ
เสียนะ เปิดไกลให้เบิ่งเบิ่งเปิดไกลให้เบิ่งก่อนแหน่
ไม่
อืม อย่าล้มนะอย่าล้มเด้อ นี่พี่น้อง ไก่ <laughs> ให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ
เบิ่งซำนี้ละ
เบิ่งซ้ำนี่แหละครับ อืม ไก่อบปี๊บนะครับ ฝีมือ เพื่อนบอลครับพี่น้อง โอ้ย หย่อนแสงแล้วแนวนั้นแดดเขาจะขึ้น บรรยากาศยามเช้าครับ ตื่นเช้า ปกติต้องเฮ็ดค่ำๆเนาะแก้มเหล้าเนาะ มันคิดอยาก มันว่าคิดอยากดอก เฮ็ดกินแต่มื้อคืนน่ะมันกินบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้
กินบ่ได้ขาดแต่กินเบียร์
ข้าแต่กินเบียร์กันหลายข้าแต่เมา
มันอืด
ก็ได้กินบ่ได้นะครับ
มันอืด มันอืด
ก็เลย ตื่นเช้ามาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดครับย้านมันเน่า นะครับ อยู่นาคือเก่าครับกางเต็นท์นอนครับ ครับมานอนนานะครับวันนี้ครับ กางเต็นท์นอนนานะครับ ข้าแต่เมา มาลุ้นมาท่าเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไก่อบปี๊บนะครับ
มันสิได้กินหรือมันสิไหม้ครับ
<laughs> อย่าไหม้เด้ เอาไม่ไหม้ เอา
เอาสุก เอาสุก แต่ไม่ แต่ไม่ขั้นดำใช่ไหม
เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้นะ
อือ
ไม่ไหม้
เอา ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
<laughs> ไม่ไหม้
โอ้
ไม่ไหม้นะเอาไม่ไหม้ไหมไม่ไหม้ไม่ไหม้ไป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 
โอ้เอาไม่ไหม้ <laughs>
ใส่เพื่อหยังดินน่ะ
ที่ใส่ข้างบนก็เพื่อไม่ให้คอ ให้คอไก่มันไหม้เกินไป
บรรยากาศ โอเค เดี๋ยวลงไป อืม ขึ้นไวแมนแท้ อืม ฌาปนกิจศพแล้วพี่น้อง
เอาแบบ
ฌาปนกิจ
เอาแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้ <laughs>
ไหม้หรือไม่ไหม้
อ๋อ
ไม่ไหม้
อันนี้ อันนี้ไม่ไหม้นะครับ หรือจะเอาแบบไม่ไหม้
อื้อหือ โอ้ ร้อน ใส่อีกเฟืองนั่น
มันเบิดแล้ว
อื้อหือ เติมไปเรื่อยๆบ่เฟืองนี่
แม่น เออไม่ได้
ประมาณจักนาทีสิได้กิน
บ่รู้ครับผมกะเอาครับ
เก้าบ่
แม่น คำซื้อข้าวแซ่นใหม่ครับ
มาครับมา ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลา
เอาละครับ มันสิสุกหรือมันหรือมันสิไม่ไหม้นะครับ
ได้เวลา
นะครับ มันมันจะไม่ไหม้หรือมันจะไม่ไหม้นะครับ
ได้เวลาชมผลงานนะครับ มาเบิ่งผลงาน เพี้ยนบอลเช่นเคย
ผลงาน ผลงานสินโบ สินโบดำครับ
สินบ่ดำบ่แม่นสินโบแดง
<laughs> บ่แม่นสินโบแดงครับ สินโบดำ
ถ้าสินโบแดงนี่คือของดีมีราคาเลย
แม่นแม่นครับ
ถ้าสินบ่ดำนี่บ่เป็นตาสิแตกแล้วเดะ <laughs> อ้าว มาเอาหยังมาเฟือง
หอดไปได้อันสิเคย
บ่ฮ้อนบ่
อู้ยังหอนอยู่
เอาเฟืองเด้ครับ เด้
หาแนวมาจับ
หาแนวมาจะลวกเด้ มาผมมา ผมว่าใบเพื่อโหลดห่านบ่ทันสุก <laughs>
เฮ้ยผลงานสิบ่ดำที่สิบ่สุก มันสิดำติ
มั่นใจบ่นี่
ห้าสิบห้าสิบ
เป็นได
ตะแดมตะแดแดแดม ตะแดมตะแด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 ม
สุกหรือบ่สุกสุกหรือไหม้ อืม โอ้มันสุกเถิงๆเนาะ
แม่น
ใส่จักรอบเป็นได กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังจะสวยแล้วเอาออกเบิ่งเอาออกเลยเบิ่ง อืมเดี๋ยววงสวิงให้เบิ่งเลยครับ
ทุนเดียว
เพราะว่ามันสุกแล้วแต่ว่ามันบ่แล้วนั่น
มันบ่ทันหม
อืมเนี่ยวงสวิงให้เบิ่งเลยนี่พี่น้องเอ้
เอาอีกจัก
ย ใส่ไฟจักรอบเนาะ
สองสองรอบ
สองรอบ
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 นี่สิเป็นได้กิน
มาหันเจ้าใส่จักรอบ
แต่ว่าเทิงๆบ่ต้องถมมันเด้อเอาถมได้ทั้งข้างมัน เทิงๆบ่ต้องถมมันเริ่มไปแล้ว
มั่นใจ สามสี่
ใส่อีกซ้ำกันพู้นน่ะ
ใส่ วงสวิงให้เบิ่งเลย
เขาเอิ้นนี่นะครับเขาเอิ้นไก่เหิม
ไก่เหือมบ่นี่
แม่นไก่เหิม
อ้าวงุมไว้งุมไว้ งุมไว้งุมไว้ใส่ไฟไว้ไปหาตำแจ่วซะก่อนตำแจ่วถาซะก่อน อืม ใกล้ได้ละใกล้ได้ละ
เนี่ยครับไก่เหิมครับ
ใกล้สิได้กินแล้วล่ะ
ครับวิธีของเซียน
เซียนหยัง
ฮะ
เขามีเซียนหรั่งเราเซียนหยัง
<laughs> เขาเซียนห่างติ
เซียนห่าง
เขาเซียนห่าง มีหยังห่างเบิด
หม้างอย่างเดียว
แม่น
โอเคครับโอเคครับ อาจจะไปตำแจ่วกันก่อนเนาะ
แม่นไปตำแจ่วกันก่อน
ตำแจ่วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไฟจักรอบก่อนนะครับ ใส่สุมมันไว้นี่จัก จักนาทีสองนาทีเนาะก็สิสุกอยู่ดอก ไหม้บ่จักโดนปานนั้น
บ่ไหม
บ่ต้องถมเทิงๆถมทางข้างเอาเทิงๆมันเริ่มนั่นนะ ย้านมันเกรียม เดี๋ยวผลงานมันสิบ่เป็นชิ้นโบแดงนะสิเป็นชิ้นโบดำ
เว้ยตอนนี้ก็
ลงยู ขายขี้หน้าเขานะลง YouTube เขาสิอ้า พากันเฮ็ดแนวใดเขาสิว่า
นี่แหละวิธีของเซียนครับ
เอ้
เซียนห่าง
ย เซียนฮ้าง อืม จังคักบ่บาด จังบักสัง
ได้การประวาย
อืม มาตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วตำแจ่ว ดีครับเฮ็ดหยัง โอ้ย ยอดหอย ยอดหอย นี่คุณแม่นะครับ คุณแม่ คุณแม่กำลังสิก้อยหอย
คุณลูกเป็นยังครับ
ลูกถ่ายคลิปครับ
ลูกค้ากิน
ถ่ายกินครับ ถือโทรศัพท์ถ่าย ถ่ายกินครับพี่น้อง
โอ้คุณลูกเป็นจัง
แม่น สำบายบ่ล่ะ
แม่นอยู่
ถ่ายกินแล้ว ไอเชอรี่ ผู้ใดก็มาให้
บ่ใหญ่เจ้าของรถ
อ่า หายังหายัง เอาไปเข้าไปไหนนะ เข้าไปไหน ไปไหนเอาเข้าไปไหน
หา หาสะ
สาบ่มีแล้วหาบ่า
ว้าวไป
แจ่วตำแจ่ว
อันนี้คือ
ผงนัว
ผงนัว เราใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อ้าย เอามันไหม้โลนโลดหรอวะ น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่หลายๆ
ว่าใส่หลายมันก็หวานนั่นเนาะ
อย่าใส่หลายๆ
โอ้ นึกว่าใส่หลายหลาย
เริ่มสิฮ้อนแผ่นหลังแล้ว อืมผัก ใส่ลาบเบิ่งดิเนาะ
ได้ไหม
ลาบเลียด เอาไปเฮ็ดไปเฮ็ด หือ สุกมันสุกแล้วเด้ บ่ทันเหลืองงามซื่อๆก็เลยใส่อีกรอบหนึ่ง
นี่นี่นี่ นะครับ อันนี้เขาเอ่ยเขาจะไปเห็ดแก้วนะเขาจะตำบักถั่วนะ
เอาบ่เอาเอาเอา
เขาจะตำบักถั่ว
เอาบ่ได้เฮ็ดยาที่สั่นโอ้ตายบ่ได้แท้ตำบักถั่วติหั่น
<laughs> แม่นมัน จะตำบักถั่ว
โอ้หลงมุกนี่น้ำร้อนเอาน้ำร้อนมาใส่
นั่งอยู่ ผู้หอนบ่
บ่มีหยังให้เบิ่งหรอกครับมีให้เบิ่งแต่หน้าครกนี่แหละ
หนาครกยังดีกว่าหนาหมอยเด้อ
อืม
อะไรกันครับเนี่ยอู้บ่เห็นหรอก
ใช้เข่าใช้เข่า
ย้อนเสียงเสียงเก่า
อยู่หน้าครกดีกว่าอยู่หน้าหม้อค่ะ
อืมฝากไว้ให้คิด
ขอบคุณครับ
โอเคไป
โอ้เดี๋ยวใส่บักถั่วเลย หยอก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 
มาครับพี่น้องครับ รอบสุดท้ายท้ายสุดครับผม คือสิสุดท้ายแล้วเนาะ
บ่
คือสิได้กินแล้วล่ะนะครับ แปดโมงกว่าละฮ้อนแล้ว
เออ ขอขอปฏิขอปฏิเสธท่านได้ท่านอยู่บ่
ปฏิเสธแนวใด
ฮะบ่รอบสุดท้าย
สิบ่สุกบ่ ให้ได้กินซะหิวข้าวแล้ว ผู้ชายกินกับทายกินอยู่ไหม อ่านะครับ เบิ่งผลงานครับ
โอ้ยังหอนอยู่เลย
น้ำฮ้อน สิรอดหรือสิร่วง ใส่ได้ผลใหม่มายังเนาะ <laughs> รอบแรกแดงงามแล้ว รอบนี้ใส่ ใหม่มายังบุ เป็นไงเป็นไง นั่งบาทนี่ มาแล้ว
อยากกำลังเป็นใหม่พอสิ
ใส่ร้ายโผด
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
บอกเลย
ผลงานถิ่นบัวดำ
สิบ่แม่นชิ้นบ่แดงชิ้นบ่ดำ
จากงามๆพี่น้องเอ้ย
เรื่องกรอบ
แม่น
เบิ่งครับอยากให้เบิ่ง
หุ้มได้บัดนี้
อืมบาทนี่
แม่มันนี่
ไม่ได้กินซ้ำ
เป็นไง
บ่มันมันไหม้หนังมันซื่อๆแม่น
ไม่นัง อันใดอยู่เนาะ
สุก
รายการอยู่
สุกเลยรอบนี้มั่นใจสุก สุกแบบ ล้านเปอร์เซ็นต์
พรีเมียม
แมน พรีเมียมเลยเกรด A เกรด A ลบได้ <laughs> เป็น A บวก
เอลบ
A ลบ
เป็นไง วิจารณ์นะไอ้
นี่แหละวิธีของเซียน
ดำดี
ดำดีสีพี่ตกไปดอกเอ้ย
ก็พอดีนะมันไหม้แต่หนังซื่อๆหรอก
บ่มัน ใหม่แต่หนังสิหรอกกิน
ไม่นังไม่ตะนังก็ซื้อครับ
หลอกหลอกออกก็กินได้อยู่นั่นอื
นี่ซุปพอดีเลย
ม
เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อพี่น้อง โอ้ยคือห่อนแท้
มันเกียมหนังสิหรอกมันบ่ได้เกียมเขาฮอดทางใน
แม่น ไปเดี๋ยว
ไปจั่งซี้บ่เอาแนวมาใส่บ่ เอาอันนี้นะไปจับไปย่างเอาแนวมาใส่ก่อน อ้าอย่าเฮ็ดเอาจานนั้นมาใส่เอาแนวมาใส่ เอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง
เด็กการอยู่นะครับ ผลงาน
อืม ของแท้เขา ผลงานอย่าฟ้าวเด้อ ถ่ายรูปกันก่อนไว้ เดี๋ยวนะมือออกก่อน
เออ
อีถ่ายเอาจานออกนะ อีถ่ายรูป นี่ เป็นไงเอาได้มาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพี่น้องอย่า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 
นี่พี่น้องี
น่
เบิ่งเนื้อข้างในมัน
เห็นบ่
เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง
เอ้ยเป็นตะกินอยู่บ่
มันบ่ได้ไหม
บ่ได้ไหมมัน
นี่ ส่วน
เนี่ย
เบิ่งเนื้อนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปพี่น้องไป โอ้ยโอ้ย สำเร็จพี่น้อง ไก่พี่น้อง อืมหอม ไปครับไป เดี๋ยวเวลาแล้ว เดี๋ยวเวลาบันเทิงนะครับ
โอ้ยมันหยัง
อืม
ลบหรือมันจี
วบอยู่มันใหม่ตะหนัง ชิมเบิ้ง มองข้าถ้วยมันชิมเบิ้ง
อืมแซ่บแซ่บ
แจ็คบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอา ไปครับ นี่ อ้าว อืม ตำบักถั่วพี่น้อง
กินได้ดนได้
เฮ็ดหยังอีกท่านี้ก็ได้ มากวนคั่วหยังเขาอีก
เฮ็ดกับข้าวครับ
ว่าหัน
คนมีคนคนมีเวียกครับ
ไก่กับไม่ ไก่กับไม่หอยมันเข้มหรอบ่
ได้ เจ้าก็พูดเกินไปนะ มันไม่เค็มหรอก
แต่มันหัวแหงด้วย
อืมแต่มันนัวแห้ง
นัวแฮง
มันไม่เค็มมันนัวแห้ง
เป็นไง
เผ็ด
เฮ็ดปวดรายการอยู่บ่ล่ะ
ซิมดิเจ้าจะต้องซิมให้ขาดิ
หืม
จะต้องซิม
กินเลย
เดี๋ยวยางไปอื่น
อืม
นัวปะ
อืม
โอ้ไอซิมมีเบิด
บ่ฮู้รสชาติเว้ย
ฮะ เปรี้ยวอยู่ปะ
อืมเอาเรื่องอยู่
จมอยู่ปะ
อืม
นัวแล้วบ่
อืม
แม่นบ่
พอละเศร้า
เจ้า
เศร้าเฮ็ด
เศร้าเฮ็ด
เศร้าเฮ็ดอีกอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อบาดเนี่ย
เศร้า เถื่อวะ
บรรยากาศอืมไม่น่าครับโอ้ยแดดก็แดดแห้งพอรู้เหมือนกันอ่ะหันมาหันมาอำลาเอ้ยอำลาพาจากกันสำนีนะครับผม
ครับผมแล้วมีซ้ำนี่นะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย
ไก่ใหม่ๆครับมีมีซ้ำนี่ละมีแต่ไก่ใหม่ๆเนี่ย
มีมีแต่ไก่ใหม่
<laughs> ไก่หอยยังมาเข้มอีกเลยครับผมซ้ำนี่นะครับอำลาพาจากครับผมไปหากินข้าวกัน
ๆครับผม แม่นครับ
บ่ท่าให้เบิ่งหรอกอยากอายอยากอายย่ำกินอยากอายผู้สาวครับมุ่มม่ามไร โอเคครับผมสวัสดีครับ
ซ้ำนี่พี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย